มาเรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้นะคะใครอยากมีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะคะแถมใช้พื้นที่น้อยภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะดีดี้แนะนำอาชีพเพาะถั่วงอกคอนโดคุณผู้ชมคะหากต้นทุนอะไรแล้วเบ็ดเสร็จเหลือกำไรเพียวๆเดือนละครึ่งแสนว่าแต่เทคนิคการปลูกจะทำอย่างไรไปชมกันค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นลังพลาสติกสีเขียวๆเรียงกันเป็นชั้นๆต่อขึ้นไปหลายๆชั้นที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่าคอนโดค่ะที่เอาไว้เพาะถั่วงอกนะคะนี่เป็นแนวคิดของสาวเมืองสระบุรีนางสไลฉัตรวิริยะพานิชนะคะเป็นอดีตพนักงานบริษัทพร้อมกับสามีด้วยนะคะที่หันหลังให้กับงานประจำกลับบ้านเกิดเลยค่ะที่ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเพื่อมาเลี้ยงลูกแล้วก็ด้วยความที่ชื่นชอบการทำเกษตรกรรมอยู่แล้วนะคะจึงใช้เวลาศึกษาวิธีการเพาะถั่วงอกแบบนี้มาจาก YouTube ค่ะคุณผู้ชมคุณสไลฉัตรเนี่ยนะคะบอกว่าที่ทำอาชีพเพาะถั่วงอกเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าทำง่ายแล้วราคาก็ดีมากคุณผู้ชมที่สำคัญใช้พื้นที่น้อยอ่ะสามารถทำได้ภายในบ้านไม่ต้องออกไปตากแดดให้ร้อน โดยโรงเรือนเพาะปลูกถั่วงอกเนี่ยคุณผู้ชมเขาทำเป็นลังพลาสติกแบบนี้เนาะคือจะแบ่งเป็นล็อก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  4x4 อ่ะเขาใช้คำพูดนี้มานะคะวิธีการเพาะนะคะคุณผู้ชมก็เริ่มจากการนำ เมล็ดถั่วเขียวมาชั่งตามความเหมาะสม จากนั้นเนี่ยก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปแช่เอาไว้ประมาณสัก8ชั่วโมงเสร็จแล้วก็นำขึ้นมาผึ่งในตะกร้าอีก8ชั่วโมงต่อเนื่องกันกระทั่งครบกำหนดก็จะพบว่า เราจะเห็นว่ามันมีรากงอกออกมาจากเมล็ดถั่วเนาะเสร็จแล้วก็นำมาเทลงในลังพลาสติกที่เตรียมเอาไว้โดยต้องเจาะที่พื้นลังให้มันเป็นรูเพื่ออะไรเพื่อระบายน้ำออกอะค่ะ แล้วก็นำเข้าไปเก็บไว้ในเรือนเพาะถั่วงอกได้เลย โดยวิธีการเขาจะวางเป็นชั้นๆขึ้นไปต่อกันสูงๆเนี่ยนะคะก็เรียกกันว่าเพาะแบบคอนโดนั่นเองนะคะโดยที่สำคัญนะคะต้องมีท่อน้ำหยดอยู่ด้านบนด้วยค่ะแล้วก็คอยรดน้ำแบบ2ชั่วโมงรดน้ำ1ครั้งนะคะใช้เวลา4วันหรือว่า96ชั่วโมงก็สามารถเก็บขายได้แล้วนะคะซึ่งก็ต้องนำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะแล้วก็นำมาผึ่งไว้อีก20นาทีหลังจากนั้นก็บรรจุถุงส่งขายได้เลย ส่วนราคาขายเป็นกิโลละ20 บาทคุณผู้ชมคือมันมีถุงละ1กิโลแล้วก็5กิโลนะและถ้าเป็นเรทราคาส่งเนี่ยถ้าซื้อจำนวนมากก็ลดลงมาเหลือกิโลละ17 บาทนั่นเองคุณผู้ชมเน้นย้ำตรงนี้รายได้จากการเพาะถั่วงอกคอนโดคุณสไลฉัตรเนี่ยบอกว่าหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ 4-5 หมื่นบาทนั่นหมายความว่าหักต้นทุนอะไรแล้วออกไปแล้วเนี่ยกำไรเพียวๆเลยนะคะ 4-5 หมื่นบาทต่อเดือนถือว่ารายได้เนี่ยดีกว่าทำงานเป็นลูกจ้างในสมัยก่อนซะอีก เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้ หรือว่าศึกษาวิธีการเพาะถั่วงอกคอนโดคุณผู้ชมคะติดต่อไปหาคุณสไลฉัตรได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทีมข่าวของเราขึ้นได้บนหน้าจอ เธอบอกว่าเธอยินดีให้ความรู้ในทุกขั้นตอน ไปจนถึงการเพาะส่งขายได้เลยคุณผู้ชม นี่เป็นอาชีพนะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะแต่ว่าอยากได้เงินเข้ากระเป๋าทุกวัน และที่สำคัญได้เงินมาภายในระยะเวลาสั้นๆ คุณผู้ชมก็สามารถรวยได้แล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ